สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านคุณนกนะฮะที่อำเภออะไรนะครับ
ยางตลาดค่ะ
ยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ
ครับ
ก็อยู่กับไม้ฮวงหัวลี่นะครับเป็นไม้เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับแล้วก็เป็นไม้ที่มีราคาแพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับตอนนี้เมื่อก่อนเรารู้กันว่าพยุงไทยแพงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยไม้พยุงไทยไม่มีอะไรที่แพงเท่ากับไม้พยุงไทยแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คือมันมีไม้ที่แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าเลยก็คือไม้ฮวงหัวลี่นี่เองพูดถึงว่าฮวงหัวลี่นี่มันก็คือเป็นไม้สายพันธุ์ไหหลำนะฮะแล้วก็เวียดนามเป็นพยุงชนิดหนึ่งพยุงสายพันธุ์หนึ่งพยุงในทั่วโลกเนี่ยมีหลายๆหลายร้อยชนิดนะครับพยุงทั่วโลกเนี่ยแต่ว่าตัวที่แพงที่สุดสำหรับไม้พยุงแล้วก็คือตัวนี้นะครับในสกุลดันเบเกียนะฮะสกุลพยุงนั่นเอง
ค่ะ
ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับที่ปลูกมา
อันนี้ สอง ปีค่ะ กว่า ๆ ค่ะสองปี
สองปีกว่าๆนะฮะ ก็ไอ้นี่คือปลูกในลักษณะของเป็นเศรษฐกิจหรือว่าปลูกประดับปลูกยังไงฮะ
ก็ปลูก ปลูก
ตอนตอนแรกที่คิด
ก็ปลูกไอ้นี่แหละ เศรษฐกิจนี่แหละค่ะ ปลูกประดับด้วยเพราะพื้นที่มันว่างอะค่ะ
อ๋อครับผม ครับก็ได้ทั้งสองอย่างเลย
ได้ ได้ทั้ง สองอย่างค่ะ
เพราะบ้านบ้านคุณนกกว้างมาก <laughs> พื้นที่กว้างมาก
พื้นที่ฮะฮะพื้นที่มันกว้างค่ะ
นี่ขนาดปลูกไปจำนวนกี่ต้นฮะ
สองร้อย กว่าค่ะ
สองร้อยกว่าเห็นไหมครับขนาดปลูกไปสองร้อยกว่านี้ยังเหลือพื้นที่ยังเยอะนะครับบ้าน บ้านบ้านหลังนี้นะครับก็คือตรงนี้ติดถนนติดถนนใหญ่เลยครับเส้นยางตลาดนะฮะ
ศรีนานนท์ครับ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่ปลูกประดับบ้านก็ได้นะครับ
ค่ะ
ในประเทศจีนนะฮะพี่นกในประเทศจีนเนี่ยเขาปลูกรอบบ้านปลูกรอบบ้านเนี่ยหนึ่งเป็นไม้มงคลเป็นไม้มงคลเพราะว่าขึ้นชื่อว่าไม้พยุง
ครับ ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นไม้มงคลหนึ่งหนึ่งในเก้าชนิดของไม้มงคลพยุงคำว่าพยุงเนี่ยมันจะพยุงทุกอย่างฮะพยุงฐานะพยุงอะไรนะครับเรื่อง
ใช่
การเงินการงานอะไรทุกอย่างพยุง
ใช่ ๆชื่อเขาดีด้วยค่ะ ชื่อเขาดีด้วยก็เลยปลูก
ครับผม
<chuckles>
ครับแล้วก็ในในประเทศจีนก็เช่นเดียวกันนะฮะพี่นกประเทศจีนนี่เขามีความเชื่อว่าไม้ชนิดนี้ถือว่าเป็นไม้มงคลเช่นเดียวกัน
ค่ะ ครับ
แล้วก็ ปลูกเป็นไม้มงคลนะครับหนึ่งสองปลูกเป็นเพื่อเศรษฐกิจก็โตขึ้นมาปุ๊บก็ยังขายได้ในราคาแพง
ครับ
สามตัวนี้เป็นยาด้วยนะครับเป็นยาด้วยก็คืออยอดเนี่ยเขาสามารถไปทำชาชงนะฮะ
อืม
ช่วยในระบบไหลเวียนโลหิต ดีกว่าว่าว่ากันว่านะฮะดีกว่าชาที่กินกันทุกวันนี้ด้วยซ้ำนะครับตัวนี้เพราะตัวนี้มันเป็นยาด้วย
ครับ
แล้วก็แก่นไม้ก็สามารถที่จะไปต้มแล้วก็มันจะออกมาเป็นสีแดงนะฮะก็ถือว่ามากินแล้วเป็นเป็นยาเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิตปอดนะฮะบำรุงปอดเป็นอย่างดี สำหรับในประเทศไทยนะฮะตอนนี้คนที่ปลูกนะฮะในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ปลูกกันทุกจังหวัด ปลูกทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยแต่ว่าก็ยังมีจำนวนน้อยอยู่
ครับ
ก็ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจชนิดใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ส่งเสริมให้ปลูกนะครับหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยส่งเสริมให้ปลูกมาประมาณสามปีนะครับสามปีที่เราส่งเสริมให้ปลูกมาแต่ว่าที่แน่ๆ เราปลูกทดสอบมาเจ็ดปีแล้วนะฮะที่จังหวัดน่านก็เป็นส่วนของผมเองสวนของผมเองแล้วก็ที่ปลูกที่จังหวัดน่านตอนนี้อายุเจ็ดปี
อ๋อครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดนิ้วประมาณนี้ฮะก็คือถือว่าโหถือว่าโต เจ็ดนิ้วในเวลาเจ็ดปีเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตของเขานะฮะหนึ่ง หนึ่งนิ้วหนึ่งปีหนึ่งปีเนี่ยได้หนึ่งนิ้วสองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วสี่ปีสี่นิ้วเพราะฉะนั้นตัวนี้น่าจะได้สองนิ้วนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางสองนิ้วน่าจะได้ตัวเนี้ย
ฮะ ครับ
ตัวนี้เพราะว่าอ่านี่อายุสองปีนะครับอายุสองปีแล้วแต่ว่าคุณนกเนี่ยปลูกแบบธรรมชาตินะฮะเราต้องอธิบายนิดนึงว่าทำไมถึงปลูกแบบธรรมชาติแบบนี้ครับ
ก็ไม่ค่อยได้ดูแล <laughs> ไม่ไม่ได้แต่งฮะ
ก็ไม่ได้ตัดแต่งอะไร ครับ
ก็ปล่อยปล่อยเขาเลย
ปล่อยให้มันโตแบบนี้อยู่ในที่เราไปดูที่เกาะไหหลำนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะปลูกแบบนี้กันคือเขาไม่ได้ปลูกแบบจะต้องมาตัดแต่งดามไม้นู่นนี่นั่นเยอะแยะแบบว่าใน อ่าเขาก็แต่งกิ่งนิดหน่อยแต่งกิ่งนิดหน่อยอย่างอย่างของพี่นกนี่
ฮะ ก็แต่งนิดหน่อยอยู่ฮะ
แต่งนิดหน่อย
แรกๆก็แต่งอยู่นี่ฮะ
ครับ เดี๋ยวก็โตไปเอง
ฮะ
ถ้าแบบนี้ลายจะสวยนะ
ครับ
ลายจะสวยกว่าการที่เราไปเร่งนะเราเราไป
ใช่ใช่ฮะปล่อยเขาธรรมชาติ
ครับเป็นธรรมชาติเลย
แต่ก็โตช้าหน่อย <chuckles>
โตช้าหน่อย ก็ไม่เป็นไรฮะโตช้าหน่อยไม่เราไม่ได้รีบนะฮะเราปลูกเพื่อเป็นไม้มงคล
ครับ ใช่ฮะ
ไม้มงคลในบ้านอย่างน้อยๆนะครับมูลค่าตัวเนี้ยแพงแน่นอน
ครับ
ถ้าสมมติอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยถึงพี่นกจะไม่ได้ขายเป็นไม้แต่ว่ามันอยู่ตรงนี้นะฮะมันอยู่ตรงนี้เป็นต้นใหญ่ๆขึ้นมาเลย
ฮะ
มันก็ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่อ่าเป็นไม้มงคลอ่ะไม้สกุลพยุงเนี่ย
ใช่ใช่ฮะ
ยังไงก็ดีแน่นอน
ใช่ครับ
ทั้งภาษาไทยก็ดีภาษาจีนก็ดีตัวนี้ น่าปลูกนะครับพี่นกในในเนี้ย มีคนปลูกแบบแบบนี้ไหมฮะใกล้ละแวกนี้
ใกล้ๆไม่ไม่มีฮะ
ไม่มีเลย
ไม่มี
โอ้แสดงว่าก็ถือว่าเป็นเกษตรกรเป็นยังไงเป็นคนหัวรุ่นใหม่
ดู ก็ดู YouTube จากอาจารย์นะฮะดูดูอ่าใช่ใช่ฮะดู YouTube ของอาจารย์ก็เลยเอามาปลูกก็สั่งจากอาจารย์ฮะ
อ๋ออาจารย์ดรเจษฎา ครับ ครับอ๋อนี่ดรเจษฎาก็มาดูละมาดู
ใช่ใช่ฮะ อาจารย์มาดูแล้ว
ครับมามาแนะนำให้นะครับ
ฮะ
อ่าตัวนี้มีมีใบรับรองสายพันธุ์ด้วยใช่ไหมครับ
มีมีฮะมี
ที่มาเนาะ
มีหมดฮะ
อ่าเพราะว่าตัวนี้นะครับมันเป็นมันเป็นไม้ที่อ่าติดบัญชีสองไซเตสตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ห่วงห้ามระดับประเทศนะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ระหว่างประเทศ ไซเตสเนี่ยสมาชิกหนึ่งร้อยแปดสิบสามประเทศนะฮะอนุสัญญาควบคุมอ่ามันเป็นไม้ห่วงห้ามระหว่างประเทศหมายถึงว่าถ้าเราจะมีการส่งออกไม้ชนิดนี้ไปยังประเทศจีนหรือประเทศไหนก็แล้วแต่ตัวนี้นะครับจะต้องมีใบตัวนี้แหละ
ใช่
ใบใบที่เราให้ไปเนี่ยเพราะว่าใบตัวนี้เราก็ไปขึ้นทะเบียนกับสำนักคุ้มครองพืช กรมวิชาการเกษตรหรือไซเตสนะฮะไซเตสประเทศไทยอยู่ที่กรมวิชาการเกษตรนะครับเราขึ้นทะเบียนเรียบร้อยเพราะฉะนั้น
ครับ
ต้นฮวงหัวลี่เนี่ยที่อยู่ในสวนของพี่นกทุกต้นนะฮะได้รับการขึ้นทะเบียนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่นกครับ
ครับ
ตัวนี้ปลูกยากไหมฮะดูแลรักษา
ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับปลูกธรรมชาติก็ปล่อย
อันนี้ขนาดปล่อยๆเลย
ปล่อยปล่อยเลยฮะก็มีแต่ตัดหญ้า
มีการให้ปุ๋ยบ้างไหมฮะ
ปุ๋ยก็ห่างๆฮะ
ห่างๆก็ไม่ค่อยจะเร่งอะไรเท่าไหร่
ไม่ค่อยนานๆบางทีปีละสองครั้ง
แล้วมีตายเยอะไหมฮะอัตราการ
ตาย
อัตราการรอดดีไหม
เยอะไหม ก็ตายไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ
ไม่เยอะเนาะ
ก็ประมาณสิบสิบยี่สิบนี่แหละสามสี่ร้อยอ่ะสองร้อยกว่า
อ๋อ ครับสิบยี่สิบต้นก็ประมาณสักเกินสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงนะฮะ
ประมาณเนี้ย แต่ก็เราก็ซ่อมเราก็ซ่อมฮะ
ครับก็ซ่อมเนาะ
ซ่อมเอา
ตัวนี้ปัญหาเนี่ยมันมันไม่ชอบน้ำใช่ไหม
น่าจะใช่ฮะเพราะว่าเราปลูกแล้วมันน้ำมันที่ลุ่มลุ่มเกินไปน้ำมันไหลลงมามันที่ต่ำ
ครับเพราะว่า อ๋อถ้าเป็นตรงไหนที่มันแฉะเกิน
ใช่ใช่ตรงนี้มันสูงมันก็สวยฮะ
อ๋อตรงนี้คือสูงและสวยแบบนี้แต่ถ้าตรงไหนแฉะมันก็จะโตช้าหน่อย
ใช่ใช่ ตรงไหนแฉะๆมันก็จะ ช้าหน่อย
ทิ้งใบบ้าง
ใช่ใช่ฮะ
ครับตามนี้นะครับตัวนี้ของพี่นกไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะฮะเพราะปลูก
ครับ ก็
ปลูกอ่าเป็นลักษณะไม้มงคลนะฮะไม้มงคลแล้วก็เป็นเศรษฐกิจบ้างอ่ะถ้ามันโตมาขายได้ก็ขาย
ครับ ใช่ ใช่ใช่
<laughs> ไม่มีอะไรอ่าขอบคุณมากนะครับพี่นกวันนี้เรามาเยี่ยมนะฮะมาเยี่ยมมาเยี่ยมชมคืออยากเห็นอยากรู้ว่าที่พี่นกปลูกไปนี่มันเป็นยังไงบ้างนะฮะเกษตรกรหรือว่าท่านลูกค้าที่ซื้อจากหงมู่นะครับไปปลูกทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยที่ไหนเป็นยังไงบ้างพวกผม
<laughs> ครับ ใช่
สองสามเดือนที่ผ่านมาลงไปสามจังหวัดไปใต้ไปทุกที่ฮะเหนือจนถึงใต้เลยก็ไปดูว่า
ค่ะ
มันจะเป็นความหวังให้เกษตรกรที่มีไม้ราคาแพงนะครับเกษตรกรทั่วๆไปมีไม้ราคาแพงปลูกไว้ในบ้าน ขอบคุณพี่นกมากนะครับที่กรุณาให้เราเข้ามาถ่ายทำวันนี้นะครับ
ครับ ได้
สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่มหาสารคามต่อนะฮะแล้วก็ไปดูในสวนอของมหาสารคามนั่นก็หลายหลายร้อยต้นเช่นเดียวกันนะฮะ วันนี้ขอบคุณพี่นกครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่กรุณาติดตามรับชมตามเราไปดูที่มหาสารคามต่อนะครับสำหรับตรงนี้อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ลาไปก่อนครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี